โอ้ยแม่คิดถึงจังเลยลูกคิดถึงพะโล้จังเลย คิดถึงพะโล้จังเลย เป็นหนุ่มแล้ว เนี่ยอันนี้ไงนี่ไงลูกเยอะเลยเนี่ย กินกิน ลูกชายแม่ตอนนี้ลูกชายแม่ กินเยอะๆลูกอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยอ้วนขึ้น อุ้ยระวังลูกระวังหนูหนูระวังนะคะ ระวังลูกระวังหนูอย่าเพิ่งไปจับเขาเขากินอยู่ลูกเดี๋ยวให้เขากินเสร็จก่อนนะคะ ให้เขากินเสร็จก่อนนะลูกหนูค่อยมาเล่นกับเขานะคะ หนูระวังมือนะลูกเขาหวงไงเขาหวงเวลาเขากินนะ อย่าเพิ่งไปใกล้เขาให้เขากินเสร็จก่อนค่ะ
ลุกมานั่งนี่เลยมันร้อนนะ
มาจากไหนคะมาจาก
น้องต้นค่ะ
อ๋อ
ที่อยู่นี่
ค่ะ น่ารักไหมลูก แกเลยเลยพะโล้ คิดถึงจังเลย
มันร้อง
เขาชื่อพะโล้
ชอบอาหารแมวกลมๆกลมๆ
เขาชื่อพะโล้ เดี๋ยวแม่มาใหม่นะเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อนนะลูก แม่มา แม่ไปตลาดก่อน คิดถึงจังเลยคิดถึงพะโล้จังเลย เอ้ยคิดถึงลูกชายจังเลย
อยากกินอาหาร
หนูกินไม่ได้นะคะ เอาให้แมวดู
เต็มไปหมดเลย
พะโล้ เจ้าพะโล้
เฉียวก็ปก สวยเลย
แม่ไปแล้วนะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปตลาดก่อน ไปดูไป ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้ยเอ้ยเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วไหนแม่ดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าพะโล้หน่อยเอ้ย ลูกชายแม่ เป็นหนุ่มแล้ว รูปหล่อเลย
อาหารกันใหญ่ อุ้ยอะไรเนี่ย